คนบ้าเลี้ยงแพะ ที่ศรีสุภาฟาร์ม ฟาร์มแพะจังหวัดสระบุรี วันนี้ก็จะมาคุยเรื่อง การเลี้ยงแพะ อาชีพเลี้ยงแพะคือทางรอดเนาะ ไม่ใช่ทางเลือกแล้ว เป็นทางรอดของผมแล้ว แล้วก็ มันเป็นอาชีพที่มาแรง แซงทุกทางโค้งเลย เรื่องของกำไรเรื่องของราคา ตอนนี้ราคาดีมาก กำไรไม่ต้องพูดถึง ก็ดีตามราคาไปด้วย ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบสุดยอดจริงๆ ช่วงนี้นะครับ ถือว่าช่วงนี้เลย ราคาดีมากเลย ที่ผมบอกว่ามันเป็นทางรอดของผมก็คือหนึ่งผมตกงาน ก็หาอาชีพมาหลากหลายอาชีพแล้ว ไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่ควร ก็ปรากฏว่าเลี้ยงแพะ3ปี เห็นหน้าเห็นหลังเลย นะครับ จากลงทุนไปแค่10ตัว แล้วสามารถขยายผลได้ตอนนี้รวมทั้งหมดนะที่ขายไปด้วยแล้ว60กว่าตัว ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โตเร็วมากๆ เมื่อเป็นทางรอดเสร็จแล้วผมก็มามองว่าเฮ้ยมันไม่ยากเลย ในการที่จะเลี้ยง ส่วนบอกว่ามาแรง แซงทุกทางโค้งเนี่ยมันเรื่องจริง เพราะว่า ผมทำควบคู่กับทำนาควบคู่กับทำโคกหนองนา อันนี้ผมเปรียบเทียบกับตัวเองเนาะ แพะมันแซงทุก2อย่างเลย ไม่ว่าจะทำนาก็ใช้ทุนเยอะ เสร็จแล้วได้กำไรมา ปีต่อไปก็ต้องเริ่มต้น ไถเอ้ย ไถ2ครั้ง ถ้าเกิดเป็นนาตม เคยทำตมทีนึง โอ้โห ใช้ทุนเยอะมาก ทำ ตีเศษวาน จ้างทั้งนั้นเลย ถามว่า เลี้ยงแพะไม่ต้องจ้างเลย <laughs> ลงทุนครั้งเดียวแค่ตัวแม่พันธุ์กับตัวพ่อพันธุ์เสร็จแล้วเราก็เลี้ยงเขา ลงทุนค่าแรง ตัวเองเท่านั้นนะครับ ลงทุนแรงตัวเอง ที่ผมบอกว่าแซงทุกทางโค้งคือทางโค้งของตัวเอง โคกหนองนาก็รายได้ยังไม่เกิด ทำนารายได้เกิดแต่ต้องลงทุนตลอด ทุกๆปี ผมมามองแพะนี้ลงทุนครั้งเดียวจบเลย ที่เหลือก็ ลงทุนแรงอย่างเดียว แพะเขาเป็นสัตว์สังคมเนาะอยู่กันเป็นฝูง อยู่กันเป็นกลุ่ม เวลากินอะไรก็จะมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลย ไปก็ไปเป็นฝูง เลี้ยงง่ายเลี้ยงง่าย ข้อสำคัญก็คือเลี้ยงง่าย กินง่าย ต้นทุนก็คือ แรงกายเดินไป ให้เขากินหญ้า ยังไงก็ไม่ต้องเสียกระตัง แถมได้ออกกำลังกายด้วยแต่ละวัน แพะเป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่ายจริงๆ เวลากินก็จะยืนกิน กินไม่เลือกเนาะ ขอให้เป็นใบหญ้า ยกเว้นใบที่เขาไม่ชอบกิน ที่มีกลิ่นแรงๆ มีหนามเยอะๆอะไรเงี้ย ก็จะไม่กิน กินแล้วเขากินลำบาก ถ้าเกิดเป็นหญ้าขึ้นกับดินอย่างเงี้ย กินเรียบ ยิ่งเฉพาะต้นไม้ที่เราปลูกไว้กินผลนี่ไม่เหลือเลยนะ มะม่วงนี่เรียบร้อย <laughs> คิดดู ใบข่อยก็ยังกินอ่ะ ไม่เหลือเลยนะ ใบข่อยนี้ชอบมากเลยอ่ะ ใบข่อย ใบขนุน ใบมะม่วง นี่ของโปรดเลย โปรดสุดก็ใบกระถินนะ ไปแล้ว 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 พอรู้แล้ว รู้เส้นทางไปที่จะไปทุ่งกว้างเนาะ ส่วนบอกว่ามาแรงแซงทุกทางโค้ง มันเป็นเรื่องจริงเลยนะ ที่ผมสัมผัสมาเมื่อเปรียบเทียบกับทำนากับทำโคกหนองนาผมเนี่ย ตรงนี้เมื่อก่อนนี้ราคากิโลละ40กว่าบาท 3 ปีที่แล้วมันลดลงมาเนาะ แล้วก็ดีดขึ้นมา ตอนนี้150ขึ้น หรือลงก็อยู่ที่สภาวะตลาดเนาะ แต่มองเห็นว่าพ่อค้าโทรมาหาบ่อยมากเลย กับเมื่อก่อนนี่ผมต้องโทรหาพ่อค้านะว่า ยกฟาร์มเท่าไหร่ ยกฟาร์มเท่าไหร่ สมัยก่อนเนาะ มันก็จะเรียกว่าเลี้ยงไปเลี้ยงมา มันจะขาดทุนไหมเนี่ย ตอนหลังมา โอ้โห มันแซงจริงๆ เรื่องกำไรเรื่องรายได้ ตอนนี้ถือว่าเยอะเลยนะ ตัวหนึ่งนี่ไม่ต่ำกว่า ถ้าเกิด 20 โล โลละ 150 ก็ 3,000 ตัวนิดเดียวนะ ตัวลูกขนาดนี้เล็กๆอ่ะ ขอให้เป็น 20 โล ไม่เกินนี้ โลละ 150 3,000 บาทตัวหนึ่ง เขาโอ้แพงนะ ช่วงนี้ราคาสูงมาก แต่ไม่มีแพะขาย ถามว่าเป็นไง โอ้ ราคาดีแต่เราไม่มีแพะขาย เรื่องราคาก็แซงและ เรื่องการตลาดนี้ยิ่งง่ายใหญ่เลย มารับซื้อถึงที่ ผมทำนาขายข้าว ผมต้องจ้างรถ6ล้อไปส่งข้าว 1,500 บาท ที่รับซื้อข้าวเนาะ เสียค่าข้าวเป็นหลายกิโลเลย กิโลละ8บาท50ผมจำได้ ปีนี้กิโลละ9บาท จริงๆมันก็สูงสุด14อ่ะ แต่จริงๆเขาบอกว่ามันมีความชื้นบ้างอันโน้นอันนี้บ้าง สุดท้ายให้9บาทอ้าว9บาทก็9บาท ก็ยังดี ส่วนนาก็ยังทำอยู่ครับ ถึงจะแพ้จะแซงยังไงก็ยังทำนาอยู่ เพราะว่ามันทำควบคู่กันได้ ถ้าเกิดเป็นหน้านาเราก็ให้ยืนลงไปซะ ก็ไปตัดหญ้าเกี่ยวหญ้ามาให้ มีเวลาก็ไปนา มันไม่ยากเลย จะเห็นได้ว่ามันทำควบคู่กันได้ แต่รายได้มันแซงกันจริงๆ นี่ โดยเฉพาะตัวเล็กๆอย่างเงี้ย 20 โลก็ได้ 3,000 เขาเอาไปเป็นพ่อพันธุ์บ้าง เอาไปเลี้ยงต่อ ขุนต่อ ก็ถามว่าไม่พอขาย เขาเรียกว่าไม่มีขาย ตอนนี้ไม่มีขาย เพราะว่าผมจะขุนเป็นตัวใหญ่เนาะ 30 ถึง 35 โล ดูแพะตัวเล็กๆสิ ก็แซงทางด้านการขยายพันธุ์ บอกได้เลยว่าผมทำโคกหนองนา ต้นไม้หนึ่งต้นกว่าจะออกดอกออกผลใช้เวลา3ปี ตอนนี้ทำมา3ปียังไม่ออกเลย แต่ตัวนี้3ปีออกมาแล้ว 3-4 คอกแล้ว โอ้โห บอกโอ้ มันไวจริงๆ ก็ทำให้10ตัวมาเป็น60ตัว ก็ถือว่าไวมากในช่วงเวลาแค่3ปี ก็เลยบอกว่าการเลี้ยงแพะนี้คือทางรอดนะ ไม่ใช่ทางเลือก เป็นทางรอดอีกทางหนึ่ง ทำนาก็เป็นทางรอดอีกทางหนึ่ง ก็ได้ข้าวกิน ทำโคกหนองนาก็เอาไว้ยามแก่ ก็ประมาณนี้เลย อาชีพเกษตรกร อะไรก็ดีหมดครับ แต่เราก็เอาจุดเด่นจุดดีของเขามา ทุกอาชีพดีหมดครับ เนาะ เอาจุดเด่นจุดดีเข้ามา แต่ก็ถ้าเกิดเรามีแพะเป็นทางรอดอีกทางหนึ่ง แนะนำเลยครับ ให้เลี้ยงเลย <laughs> ตอนนี้นะให้รีบเลี้ยงเลย เพราะว่าพ่อค้าวิ่งจะชนกันแล้ว เพราะอะไร มีคนติดต่อ โทรมาทางเฟซทางไลน์ก็มี บอกว่ามีแพะขายไหม ผมบอกไม่มี ไม่มี ผมก็จะขายแพะที่น้ำหนัก 30 โล ยังยืนยันอยู่เหมือนเดิม เพราะว่าจำนวนแพะของผมมันไม่เยอะไง ถ้าเกิดเยอะๆแล้วผมก็จะขายตัวเล็กได้ ผมก็จะต้องขุนตัวเล็กๆเนี่ยให้ตัวโตขึ้นไป ไม่อย่างนั้นเราก็จะเสียเวลา ในเมื่อเสียเวลาแล้วเนี่ย เอาน้ำหนักเยอะๆเลย 35 กิโล ตัวหนึ่งก็ประมาณสัก 4,000 3,000 4,000 ขึ้นนะ ก็โอเลย เมื่อมันแรงแซงทุกทางโค้ง พ่อค้ามารับถึงที่ ราคาเป็นตามตลาด ไม่มีการต่อรองกันเลย ตกลงราคาปุ๊บตามนี้เลย ไม่มีความชื้นไม่มีหญ้าเยอะอะไรเงี้ย ผมไปขายข้าวแล้วผมรู้สึกโอ้โหอะไรเนี่ย ตอนนั้นข้าวราคา9กิโลละ9บาทเนาะ เขากดผมเหลือ8บาท ผมเลยโอ้โห แต่ก็ต้องขายอ่ะเพราะว่ามันเอารถเข็นไปแล้วเนาะใส่รถ6ล้อไปแล้ว ถ้าเกิดไม่ขายไม่รู้จะทำยังไง เวลาผมเลี้ยงแพะผมก็จะยืนนับเลยว่ามี49ตัวไหมบางครั้งมันจำไม่หมดเนาะ เมื่อกี้นับเป็นที่เรียบร้อยครบ เพราะว่าถ้าเกิดไม่ครบเนี่ย มันก็จะต้องมาตามมาเคย ต้องมาวิ่งตามตัวหนึ่งกินเพลิน แต่เขาก็จะส่งเสียงดังทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันยังเหลือตัวนึงนะ <laughs> เคยนะ มันร้องใหญ่หาเพื่อนมันหาไม่เจอ ผมก็มีโอกาสได้พูดคุยกับคุณชัยวัฒน์เนาะซึ่งเป็นพ่อค้าและก็เป็นคนเลี้ยงแพะด้วย ก็คุยกันในเรื่องของราคาแพะที่มันตกต่ำแล้วราคาแพะที่จะดีดขึ้นมา คุณชัยวัฒน์บอกว่า มันก็เป็นช่วงของมัน บางครั้งมันก็จะตามลงไปแล้วมันก็จะสูงขึ้นมา ราคานี้ก็อีกนานเขาบอกว่ามันจะยังตึงราคานี้อยู่ คุณชัยวัฒน์บอกว่าราคานี้จะอยู่เป็นอีกประมาณ5ปี เพราะว่าเขาอยู่ประสบการณ์ เลี้ยงแพะหรือค้าขายแพะมาร่วมๆ20ปีเนาะ ก็เลยได้คุยกันสนทนากัน พอเรามีปฏิสัมพันธ์กับ สมาชิกคนเลี้ยงแพะหรือพ่อค้าก็ดี เขาบอกว่าเลี้ยงได้เลยช่วงนี้ไม่ต้องกลัวราคาจะตกเนาะ เพราะว่าคนเลิกไปเยอะแล้ว ตอนนี้ก็คือมีแต่ราคาจะขึ้นแล้วก็จะส่ง ก็มันกลายเป็นไซเคิลเนาะเป็น curve ของกราฟ มีขึ้นแล้วก็ต้องมีลง ลงเสร็จแล้วก็มีขึ้นขึ้นต่อ เมื่อตัดสินใจที่จะลงเรือลำเดียวกันแล้วเลี้ยงแพะด้วยกัน เขาเรียกว่าเป็นทางรอดเนาะ แสง มาแรงแซงทุกทางโค้งเลยเรื่องของราคาก็ดีกำไรก็ดี ต้นทุนยิ่งแซงเลยนะ เมื่อเป็นเรือลำเดียวกันแล้วนะครับไม่ต้องกลัวเพื่อนเยอะมากๆเพื่อนเป็นแสน ในกลุ่มสมาชิก ซื้อขายแพะนะครับเพื่อนเป็นแสน แล้วก็กลุ่มคนเลี้ยงแพะ ก็หลักกับแสนเหมือนกัน แล้วก็กลุ่มของ เลี้ยงแพะราชบุรี ก็หลายหมื่นเลย ก็เกือบหลักแสนเหมือนกัน ก็ทำให้เรามีเพื่อนเยอะมาก ไม่ต้องกลัว มีปัญหาเราสามารถที่จะส่งข้อความไปถาม แล้วก็จะมีคนตอบ ผมว่าดีเลยอะ บางครั้งประสบการณ์ของเราก็แค่นี้แหละ 3 ปี แต่ประสบการณ์แต่ละคนรวมกันเป็นแสนนี่ก็โอ้โหเป็นแสนแสนปีเหมือนกันนะ แต่ละคนก็1ปี 3 ปีอะไรเงี้ย ผมมองว่าจุดนี้แหละครับเป็นจุดเด่นเลย พอเราเลี้ยงแพะเสร็จแล้วเนี่ย เรามีเพื่อนสมาชิกคอยแนะนำเยอะแยะมากมาย ไม่ต้องกลัว การกินของแพะที่เห็นอยู่ที่ผมถ่ายแต่ละวันนี้ก็อยู่แต่ละมุมแต่ละจุดเนาะ เขาก็จะกินไปเรื่อย กินไม่อยู่กับที่ วิธีการเลี้ยงก็แบบนี้ง่ายมากนะครับ ง่ายจริงๆสำหรับเลี้ยงปล่อยทุ่ง แล้วก็ยิ่งง่ายง่ายไปใหญ่เลย เลี้ยงยืนโรง ควักกระเป๋าอย่างเดียว จัดการเรื่องอาหาร แต่จะอ้วนเร็วนะ ผมเห็นยืนโรงนี้อ้วนไว ขายไว ผมว่าโอเลย ถ้าเกิดมีทุนนะ ถ้าเกิดมีทุนผมก็จะต้องทำอย่างนั้นแหละ เพราะว่า อาจจะยืนโรงผสม เพราะว่า พอเราแก่ขึ้นเนี่ย บางครั้งเราต้องพักผ่อนสักอาทิตย์นึง เอายืนโรงสักเดือนนึงสิ แล้วก็มาปล่อยทุ่งบ้าง ตามร่างกายเราพอไหว ก็สามารถทำได้ ปกติแล้วแพะตัวน้อยนี้เขาก็จะขุนเนาะ ของผมก็จะขุนด้วยอาหารของผมเอง เป็นเนเปียผสม เนเปียบดผสมกับผิวถั่วเหลือง แต่ขุนตอนเย็น ตอนเช้าๆหรือตอนเย็นๆก็จะปล่อยให้กินก่อน ปล่อยทุ่งกับเขาเลย หลังจากที่เขาเรียกว่าครบอายุ 3 เดือนบวกเนาะ เขาสามารถที่จะหากินเองได้กินหญ้าเป็น ก็จะสบาย เราก็ไม่ต้องไปเสียเรื่องอาหารข้นอาหารอะไร แต่จะโตไปเรื่อยๆนะ ไม่ได้โตไว โตไปตามลำดับของเขาแหละ แต่ถ้าเกิดเป็นขุนด้วยอาหารข้นนี่โหโตไวมาก ก่อนที่จะจบครับ อาชีพมาแรงแซงทุกทางโค้ง เรื่องของรายได้ เรื่องของกำไร เรื่องของต้นทุน ก็แพะนี่แหละครับ ก็เป็นอีกทางเลือกทางหนึ่ง เป็นทางรอดเลย อีกทางรอดหนึ่งเนาะ ของเกษตรกร ถ้าเกิดได้ดูคลิปแล้ว ก็สามารถศึกษาเรียนรู้ ก่อนตัดสินใจ เพราะว่าทุกอย่างมีความเสี่ยง ถ้าเกิดเรารีบเราร้อน ไม่ศึกษาเลย มันเสี่ยงแน่นอน ในเรื่องของ การที่จะขาดทุนหรือเจ๊ง มันมีแน่นอน แต่ถ้าเกิดเรามาศึกษาเราเรียนรู้ โอกาสที่จะเจ๊งก็จะน้อยลง ก็จะเป็นกำไร คลิปนี้ก่อนจบ ผมแนะนำว่า ศึกษาเรียนรู้ ตัดสินใจลงทุน หาแพะที่อยู่ใกล้ๆแล้วเลี้ยง หรือจะเลี้ยงแบบ เป็นฝูงใหญ่ๆก็ได้ หรือเลี้ยงแบบเล็กๆก่อน อยู่ที่เรา คลิปนี้ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ศรีสุภาฟาร์ม ฟาร์มแพะจังหวัดสระบุรี สวัสดีครับ